พวกเธอจำตุ๊กแกเปรตจากแดนเชียงใหม่ได้ไหมใช่ไอตัวที่คนขายเขาไม่เชียร์นั่นแหละนี้น้องมาถึงกทมแล้วค่ะ
ใช่ วัน
ไปรับน้องกัน
ไป
แค่ไปเอาก็เลิกไม่ดีละพายุเข้าเลยว่ารับยังขนาดนี้เลยอะ
ไม่ได้แค่มากับฝนมันมากับพายุเลยค่ะ
นะ
ตั้งแต่รับพนักงานมาไม่เคยมีตัวไหนลำบากขนาดนี้เลยนะ เอาลำบากตั้งแต่ไปรับไปซื้อบ้านให้มันไอหมอนี่นี่มันตัวแรงจริงๆกลับบ้านไปแกะกล่องน้องกัน
จริง ยัด ไอ จริง ดาดา
ยินดีด้วยคุณจุ๋มได้ตัวเปรต Lavender Dalmatian Spot Flame เกิดปี
ม็อบ ค่ะ
ยี่สิบสี่ เดือน หก ว้ายเกิดเดือนเดียวกับเราเลย แม่ลูกผูกจิตดวงสมพงษ์
เลย
รอนี่นะเข้าใจไหมเดี๋ยวทำบ้านให้นะคะ อ่ะคุยคุยไปก่อนหนุน entertain แขกนะ
เด็กเอ็นคนนี้ตาแข็งมากระหว่างที่จัดเราก็ถามมันไปด้วยตรงนี้นะมุมนี้นะโอเคหรือเปล่าไม่เห็นตอบสักคำแสดงว่าโอเค
ค่ะ วาง นาง
เสร็จแล้วค่ะงานกลุ่มที่มีเราทำอยู่คนเดียวตัวเข้าบ้านใหม่กันนะลูก
เตรียม จะ
พุ่งไหมจะพุ่งหรือเปล่ากัดไหมนะจะกัดหรือเปล่า
จะ
อ้าวงง งง งงทั้งคนทั้งตุ๊กแกเลย
โอ้ กระโดดอีกแล้วผมเลย โอ้ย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 กายกรรมโชว์โอ้
จะไปไหนมานี่
ดีใจอีกรอบเพราะได้เปรตของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ไม่เก๊แน่นอนชื่อเจเรมี่ช่วยคิดหน่อยให้มันทำตำแหน่งอะไรในบริษัทดี
รุ่น นาง ค่ะ
เออ